สวัสดีค่ะอยู่กาฬสินธุ์ค่ะน้องหญิงมางานแข่งเรือประเพณีแข่งเรือกาฬสินธุ์นะคะอยู่อำเภอกมลาไสยค่ะเขาเริ่มวันที่ 18 ถึงวันที่ 21 กันยายน 2568 นะคะมอง แม่น้ำตรงนี้ค่ะแม่น้ำอะไรไม่รู้ นี่สิ่งที่พระราชทานนะคะ แข่งเรือยาวนี่ เดี๋ยวพาไปดูค่ะพาไปดูอุ้ยเขามีขนมจีนให้กินด้วย งานพัฒนาเริ่มนะคะแต่ว่าดิฉัน มาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดู นี่ เขามีแข่งเรือยาวมาดูตรงนี้นะคะ มาถ่ายบรรยากาศค่ะ มาเที่ยวงานเลยนะคะ18 ถึง 21ค่ะ นี่ ถ่ายให้ดู แล้วเราก็ตรงไปค่ะ มาดูว่าเขามีอะไรขายบ้างงานยังไม่เริ่มมาดูบรรยากาศก่อนงานเริ่มดีกว่า นี่ไงนี่ไงนี่ไงบรรยากาศ ที่ถ่ายรูปเช็คอิน อ๋อหลานสาวปะเนี่ย
ดรีมลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์สดสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์ส่งตรงจากบุรีรัมย์ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์แวะมาชิมกันก่อนได้เลยนะครับ ชิมฟรีแซ่บมาก น้ำจิ้มแซ่บมากมากน้ำจิ้มมะขามเปียกโบราณ ลูกชิ้น สดสะอาดผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานต้องดรีมลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์
มาดูกางเกงอยากได้กางเกง อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวนั้น279ค่ะ บอย
เออ ยังโชคดีอยู่นะที่มีเพื่อนเดินอยู่ แล้วบางทีคนเหลืออะไร เอายายจะโทรไปฉันรีวิวมา ได้แล้ว อันนี้คือมีร้านขายของนะคะ โอเคซื้อผักโอ้เพิ่นกำลังมาตั้งร้าน ซื้อกับข้าวก่อนนะ ไปกินก่อนไปแล้วค่ะ น้องหญิงไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเที่ยวงานพระมัทนิเต็มค่ะ เพราะว่าเพิ่นเริ่ม18นะคะ ไปแล้วค่ะ